ทะเล
ฮะ
ทะเลอีสานกลับก่อนนะบ๊ายบา
ถ้าเมียไม่ว่าถ้าผัวไม่ไหว
ย
ก็ช่วยฉันหน่อย
บ๊ายบายทะเลอีสานที่ฉันรัก
ถ้าผัวไม่ไหว ถ้า ถ้าผัวดื้อ
ไปแล้วกำลังเดินทาง เข้ากับเสลภูมิของเราวันนี้นะคะออกจากทะเลแล้วนะคะ
ถ้าผัว ก็บอกฉันว่า
เด็กๆก็นั่งกันเต็มรถเลยนะคะวันนี้เราจะเก็บคลิป
เล่นอะไรอีก
วันนี้เราจะเก็บคลิปกลับบ้านกันสักสิบนาทีนะคะ เรากำลังเดินทางกลับสู่เสลภูมิวันนี้เรามาที่หนองพอกนะคะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ เรามาที่ หนองพอกนะคะเรามาที่ หนองพอกนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะเราว่าจะมาถ้ำโสดาแต่ถ้ำโสดาปรากฏว่า
นี่เราไปนั่ง
น้ำไม่ไหลนะคะน้ำไม่ไหลนะคะถ้ำโสดาน้ำไม่ไหลนะคะ เราก็เลยขอเก็บภาพสวยๆตามทางแล้วก็ ริมแม่น้ำของเรานะคะนี่คือ สิ่งที่เด็กๆเขานั่งรถ รถเครื่องกันนะคะนี่ก็คือภูเขา ก็คือแม่น้ำนะคะนี่คือภูเขานี่คือแม่น้ำนะคะนี่คือแม่น้ำที่เรากำลังจะ เดินทางออกไปนะคะเรากำลังจะออกจากแพตรงนี้ไปนะคะ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ อำเภอเสลภูมิเรานะคะ เรามาใกล้ๆเขตของเสลภูมิแล้วนะคะลาก่อนนะคะทะเลกรุงเทพนะคะ แล้วก็ภูเขานะคะแล้วก็ความสนุกของเด็กๆนะคะย้อนหลัง วันสงกรานต์นะคะ นี่อุ้ยดูโรงฟางโรงฟางโอ้ยมันสำปะหลังเต็มข้างทางไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังเงียบนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจเนาะนะคะขอเก็บคลิปกลับบ้านหน่อยสัก สองนาทีพอนะคะ นี่คือปลาอย่างเนาะนะคะ แพนะคะนี่จะเป็นแพนะคะนี่คือทางเข้าแพนะคะ สวยงามมากเลยต้น เอ่อเฟื่องฟ้าเนาะนะคะนี่นี่ นี่วิถีชีวิตชาวบ้านนะพี่น้องนะคะจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ